เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
18:14 น.เจ้าหน้าที่ติดป้ายข้อกำหนดตามพรก.ฉุกเฉินประกาศให้ยุติการชุมนุมไม้ลั่นไม่เลิกขอให้มวลชนปักหลักขณะกอรช.เตือนชุมนุมตามสิทธิ์กับในสถานการณ์ฉุกเฉินไม่เหมือนกันขอให้นึกถึงกฎหมายอย่าทำผิดอาจส่งผลต่ออนาคต 18:26 น.ศาลธัญบุรีไม่ให้ประกันรุ้ง-เพนกวินณัฐชนนแกนนำคณะราษฎรผิดมาตรา 116 พรบคอมพิวเตอร์งานชุมนุม 27 กรกฎาคมเหตุปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย 18:39 น.เพื่อไทยยื่นกรรมาธิการทหารตรวจสอบปฏิบัติการ I.O. หลังสื่อต่างชาติเผยข้อมูลพบ 926 บัญชีเชื่อมโยง I.O. ของกองทัพบกขณะเตรียมนัดฝ่ายค้านหารือเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ 18:45 น.ม็อบจุฬาประณามรัฐประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเรียกร้องมหาวิทยาลัยเปิดพื้นที่ชุมนุมปลอดภัย ล่าสุด 18:53 น.กนอ.มองรัฐประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่กระทบเชื่อมั่นนักลงทุนส่วนใหญ่เข้าใจสถานการณ์รัฐดูแลภาพรวมได้ดี
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup